มาค่ะวันนี้จะชวนทุกคนนะคะมาดูหนังสั้นกันพอดีว่ามีน้องนะคะนี่ก็คือน้องขวัญเป็นคนมาช่วยป้ายยานะคะสำหรับหนังสั้นคนพอกะเทิน นะคะวันนี้ก็เลยจะชวนทุกคนค่ะมาดูหนังสั้นเรื่องนี้เพราะว่าจริงๆแล้วเราดู MV ไปล่าสุดเลยนะคะสำหรับ playlist ของ เพลงลูกทุ่งอินดี้นะคะตอนนี้ก็เลยจะชวนทุกคนค่ะมาดูอันนี้ด้วยกันนะคะสำหรับหนังสั้นประกอบเพลงค่ะคนพอกะเทินเมกอภิสิทธิ์ หลังจากที่เรา
Hershey's Choco Balls Cookies and Chocolate
เพิ่งดู ไป นะคะ มาเสียงพร้อมทุกอย่างพร้อม โอเค ไปค่ะไปดูหนังสั้นกัน ประมาณกี่นาทีอะ
รถไหลจานรถไหล
15 นาทีเหรอ โอเค คนดูเยอะไหม
<laughs>
หุยคนดูหนังสั้น 1.7 ล้านเลยเหรอ
เพราะว่าขึ้นร่อง
เออ เอาจ้ะ เอา
ก็เปรียบงูเรื่องเลย
หุยตากระต่ายเนาะเธอเอาจริงๆนะทำ MV แล้วทำหนังสั้นก็ดีเหมือนกันเนาะ มันเป็นการต่อยอด production ให้แบบเขาเรียกว่าอะไรอะ ในเรื่องของการลงทุนอะ
บักเดียน
อืม
มึงก็ถามมูเนี่ย โพดมันก็ไปไกลโพดมันก็เฝ้าเฝ้าโพดเดี๋ยวก็เห็นว่าอะไรอ่ะ เปล่า
ไอ้เร็วก็นั่นนะสูหา
โพดก็หูอยู่มันก็ไปไว้โพดบักหอยไปเฝ้า
คนพอกระเทินค่ะ
ให้มันเก่งคือยามกินเหล้านะสูเอ้ย
ให้มันเก่งมันดังกินเหล้าหน่อยโว้ย
ฟักไปอีกมันจะหน่อยมั้ย
สับไว้อีกหน่อย
ยังไรอยู่ดิ
เขาทำอะไรกันอะ เก็บ
ไม่กินไหม
เก็บ
ไม่หรอ
เก็บมันเหรอไม่ใช่มัน มันคืออะไรอะเธอ มันเหรอ
บักเด่น มาเศร้าแม่ก็ได้เลย
มันสำปะหลังมันก็ต้องเป็นลูกดิ
มึงสิฝ่าไปใส่อย่างมึงสิฝ่าไปหาเมียมึงบ่
นี่มันเป็นต้นอะ
ผากมึงไอ้มึงก็บอกไปเรื่อยๆ มันเมื่อมึงสิเมื่อหาแม่มันตัวมึงก็ได้
ไอ้เฮียแสดงดีกันเวอร์
โอ้ยโอ้ย
แสดงดีกันมากเลยอะ
เฝ้าเฮ็ดเฝ้าเฮ็ดเฝ้าเฮ็ดอีหลีเนาะ
แสดงกันแบบไม่ ดู
เศร้าเมื่อยบักดิน
ไม่ปลอมอะ เออ
แม่ นี่เด้อ ค่ายาเจ้า
อืม
ไว้เอาไปจ่ายค่ายานี่ก็ นี่ ยายแตนป้าแตน เอาไปใช้เลาให้มันแล้วแล้วก็ส่วนที่เหลือก็เป็นค่าน้ำค่าไฟ เจ้าไปใช้เพิ่นซะ เดี๋ยวเพิ่นสิว่า นั่นล่ะ
เอาไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟนะแม่
เด่นเอ้ย
อืม
เมื่อยบ่ลูกหล่ะ
คำว่าเมื่อย มันเกิดขึ้นตั้งแต่มื้อที่พ่อจากผมกับแม่ไป ผมกลายเป็นเสาหลักของบ้าน ต้องเฮ็ดงานซุอย่าง เพื่อหาเงินเป็นค่าใช้จ่าย แม่ก็บ่ค่อยสำบาย
อืม
บ่กินยาตามหมอ บางเทื่อก็คิดอยู่เดะว่า หรือญ้อนว่าแกยังเสียใจกับการจากไปของพ่อ ถึงเฮ็ดให้เลาบ่สบายอยู่แบบนี้
บางทีก็คิดว่า
แม่
แม่แบบยังคิดถึงพ่ออยู่ก็เลยทำให้เราไม่สบายแบบนี้ใช่ปะ
บ่ต้องเฮ็ดดอก เดี๋ยวหล้าจั่งเฮ็ดดอก
เออ
มา ไปนั่ง
ขอบใจหลายๆล่ะ
นั่งเซาเมื่อยอยู่เจ้าบ่ต้องเฮ็ด
ขอบใจหลายๆ เฮ้ยฉันแพ้ผู้ชายใส่เกงขาสั้นแบบนี้ขนาดนี้มากเลยนะ หล่อนะคะเนี่ย
แต่สิญ้อนเหตุผลหยังก็ช่างเถาะ
กูไม่สนใจหนังสั้นแล้วนี่กูสนผู้ชายอย่างเดียวนะคะกระเทยมันดู react กับน้องก็ต้องอย่างนี้เนาะ
ดินเอ้ย เมื่อยบ่ลูกหล่ะ
เออ
หน้าที่ของผมก็ต้องดูแลแม่ให้ดีที่สุดเท่าที่ผมสิเฮ็ดได้ สบายแม่
สบายแม่
ประสาส่ำนี้บ่เป็นหยังดอก
ไม่เป็นไรหรอก
บ่เมื่อย ส่ำซิมส่ำนี่น่ะ
มาเมื่อยจิบจิบใจใจ
พู้ไป ไปแต่งแนวกินมากินพู้ไป บ่ต้องห่วงเด้อครับพ่อ ผมยังไหว
ไม่ต้องห่วงนะครับพ่อโฆษณามาแน่นอนครับพ่อ เราไม่ได้ใช้ YouTube Premium นะคะต้องขอโทษทุกคนจริงๆด้วย ก็เหมือนมาดูทีวีด้วยกันกับเพื่อนเนาะเคยเป็นซีเรียสอะไรกันนักหนาเนาะ ก็เหมือนมาดูกับเพื่อนนะ เออ แล้วก็สองตัวเลยนะคะ อย่างที่บอกกันนะว่าที่ฉันทำ YouTube เนาะแต่ดิฉันก็ไม่เป็นคนที่ไม่สมัคร YouTube Premium เพราะว่า อยากดูเพราะว่าการดูโฆษณาของเรามันสร้างรายได้ในช่องของคนอื่น ก็เลยเป็นเหตุผลที่เราไม่อยากทำ ทั้งจริงๆสมัครเคยสมัคร YouTube Premium อยู่ 2-3 เดือนนะ แต่ไม่ได้สมัคร คืออย่างหนึ่งที่ต้องชมเลยอะ อุปกรณ์ประกอบฉากของทุกอย่าง มันคือชีวิตอะทุกคนเข้าใจปะมันไม่ได้เซตสร้างอะพอเวลามันไม่ได้เซตไม่ได้สร้างอะ มันเลยทำให้ ภาพต่างๆมันเลยสวยเว้ย แล้วคนก็จะอินกับเรื่องได้ง่ายขึ้น ภาพมันสวยมากนะสำหรับเราเดี๋ยวดูเป็นไง มันไม่มีอะไรเลยแป๊บนึงนะดิฉันดูอะไรแบบนี้ไม่ได้เลยถ้าซาวด์ดนตรีมาแบบนี้นะดิฉันเป็นคนกลัวผีนะ เหมือนเสียงผีปะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอ่ะ ผีเหรอ คือดิฉันเป็นคนดูหนังผีไม่ได้เลยนะคะหรือถ้ามันเป็น sound horror แบบเนี้ยมาดิฉันก็คือตายเลย นะคะดิฉันไม่สามารถจริงๆขออภัยทุกคน
เฮ้ย
เฮ้ย ว่ะ
เฮ้ยแกเป็นใครอ่ะ
เฮียจังหวะตัดต่อเมื่อกี้ดีสัตว์เลยอะ cutting เร็ว
กับบ้านข่อยแม่เจ้านั่งรถข่อยมา
ไม่รู้อ่ะอย่าเข้ามานะไอ้คนบ้า
อย่าเข้ามาได้คนบ้าออกไปนะเดี๋ยวนี้
เฮือนข่อยคักๆเด้นี่เฮือนข่อยเด้นี่
กูก็คิดว่าผี
เถียงกันสิแตกไงอยู่หั่น
ไอสัตว์ตลกกลายเป็นหนังตลกเฉย
เฝ้ามา
เฮ้ยเล่าเรื่องจบไวมากเลยอ่ะ มึงดีสัตว์เลยอ่ะ cutting เมื่อกี้คือเร็วเร็วเร็วโป๊ะโป๊ะโป๊ะจบจบเลยอ่ะ
เบิ่งกัน จะสิแตกเขานั่นมันยังสิอิ่มท้องจะติ
กินก่อนดิ
เอาก่อนไหม
ก็กินก่อนดิ
นี่ว่ากินก่อนแล้วเนาะ
ไม่
เถียงกันอยู่นั่นละ เถียงกันมันอิ่มบ่ท้องนั่นอิ่มบ่ อันนี้คือกันเถียงเจ้าเขา
แล้วสรุปอีนี่เป็นใคร
อ๋อเอาก่อนแม่
สรุปอีนี่เป็นใครอ่ะ
ก็ไม่กินอ่ะ
มันไม่อยู่บ้านเขาได้ไง เอ้าชนีนี้ไม่กลับบ้านเหรอแล้วอยู่ดีๆมานอนบ้านเขาอีนี่ เป็นใครวะ ทำไมมันมานอนบ้านเขาอ่ะ
ทีละ กินล้นลูก
กินโลกกิน
ออมหอยอีแม่งมมากเมื่อวานนี่แซ่บแซ่บอีแม่ออม
แซ่บแซ่บ
กินเนาะ กินเนาะลูกหลานเนาะ
อืม
ค่ะแม่
อยู่ซื่อๆมึงอยู่ซื่อ
กูตลกอ่ะ
ๆลองเบิ่งลูกหลานแซ่บแซ่บ กินเป็นบ่ลูก เบิ่งแม่เด้อ
แม่ อร่อยมากเลยค่ะแม่
อร่อยมากเลยค่ะแม่
กินอีกได้ไหมจ๊ะ
ชอบเขาแล้วว่าดี อีเหี้ยเมื่อกี้ยังบอกอยู่เลยว่าไม่กินไม่กินสรุปกินหมด เออสรุปผู้ชายไม่ได้กิน
อิ่มแล้วค่ะแม่
อิ่มแล้วค่ะแม่ ผู้บ่าวก็คือไม่ได้กิน
มื้อแลงเขาจะกินหยัง อีแม่แซวเลยนะเซลลูกละ
กินแล้วก็หมด
แม่ก็ดีใจแล้วล่ะ
ขอบคุณนะคะแม่
บ่ต้องขอบคุณอีแม่ดอก ขอบคุณไอดินว่ะ ของทุกอย่างไอดินเป็นคนหามา
ขอบใจนะ
เอาถ้วยไปล้างก็ได้สิแม่
แม่คะ หนูขออยู่ที่นี่สักพักนึงนะจ๊ะ
ได้เลยลูก
มันเป็นใครอ่ะมันเคยอยู่บ้านเขาอ่ะ
ขอบคุณนะคะแม่
อ๋อ มันเป็นใครอ่ะมาอยู่ขออยู่บ้านเขาอ่ะ
แม่โอเค
ตลกอ่ะ เป็นใคร
อยู่ซื่อๆก็มีผู้สาวเข้ามาในชีวิตผม โดยที่ผม ก็ยังบ่ทันตั้งตัว
เฮ้ยแป๊บนึงนะที่ฉันลืม MV เขาไปแล้วว่า ดีอ่ะเวลามาดูหนังสั้นแล้วลืม MV ไปเลยว่ะ ทั้งที่ดู MV มาเองนะน่ะ
เธอซื้อดอกอ้อ
ดอกอ้อ
ถึก
มึงกูจำไม่ได้แล้วว่ะ
แต่หนีออกมาได้
อ๋อที่ผู้ชายชอบกินเหล้าแล้วก็ผู้หญิงก็เลยไม่เอา
ว่าเธอเว้าเรื่องจริง
อุ้ยจริงๆมันไม่ใช่เป็นเรื่องอย่างนั้นนี่ว่าพล็อตแม่งใหม่หมดเลยนี่ว่าเนี่ย
ผมรู้แต่เพียงว่า เธอเฮ็ดให้หัวใจผมเต้นแฮง
เฮ้ย
ทั้งที่เพิ่งรู้จัก
และในความเป็นจริงคือ หนังออกก่อนเพลงหรือว่าเพลงออกก่อนหนัง
ปั่นไปเตรียมมือจ้ะ อี้แบบไปอี้นี่นะเบิ่ง ข้อเข้ามาเนี่ย
เป็นหนังรักเฉยไปเลยอ่ะ เอ้ย
<laughs>
เอา Häagen-Dazs
อยู่ที่ไหนก็ครอบครองประสบการณ์เกมที่ดีที่สุดด้วย AIS 5G
วันทูคอค่ะ ผู้สนับสนุนหลักช่วงนี้
นี่ ทะลึ่ง
แซ่บเนาะ ก็ว่าสัตว์ละ แต่มีผู้หญิงมาอยู่บ้านอยู่ดีกินดีครับ
<laughs>
ใครหน่วยเดียวแบ่งกันกินอยู่3 คน
เอา บัก เว้ยเอ้ยมึงก็เบิ่งหมู่ของกัน
ควยเอ้ยมึงก็เบิ่งกูคือกันนั่นละ
เธอคือจังความสุข ที่ลอยลงมา
ที่ลอยลงมาจากฟ้า
เป็นแสงสว่างที่ส่องประกายให้หัวใจคนกระจอก
คนกระจอกอย่างผม แสงลงมาจากฟ้า ที่ส่องประกายคนกระจอกอย่างผม ไอสัตว์คำสวยมาก
กูเลยเดือดร้อน
คำดีมากเลยนะเมื่อกี้
พอว่าคนจังผมพอสิมีเมีย
มันสามารถเปิด 4K ได้ปะ มึงมันเปิด 4K ได้เลยว่ะ แป๊บนึงเปิด 4K กัน เพื่ออรรถรสที่มากขึ้น ปุ๋ยตากระต่ายบิน อ้าว จบแล้วเหรอ ถ้าจบแล้วเนี่ย อีกแค่4 นาทีเอง มึงเรื่องมันยังไม่ถึงไหนเลยอะ4 นาทีแล้วอะ แล้วเขาจะเล่าไงกันต่อ อ๋อ จำได้แล้ว ฉันจำพล็อตได้แล้ว สรุปไปมีเมียไปมีผัวใหม่ก็คือเลือกคนนี้ไง
ดอกอ้อ
ดอกอ้อ
เป็นหยังคือต้องหนี
ทำไมต้องหนีอ่ะ ก็เป็นคนที่ครอบครัวจะให้แต่งงาน
บอกความจริงมาดู
ก็เลยแอบมาหนีอยู่บ้านผู้ชายโอเคเข้าใจแล้ว make sense แล้ว
มีหยังเราสิได้ช่วยกันแก้ไข
คนพวกนั้นน่ะ ก็คือคนที่หลอกอ้อมาขายอ่ะ
อ้าว
ที่อ้อเคยเล่าให้ดินฟังไง
หลอกอ้อมาขาย เอาไปขายใครอ่ะ
อ้ายคนนั้นน่ะนะข้อยจื่อเลาได้ เลาเป็นอบต. อบต.อยู่บ้านแหม เจ้าบอกความจริงดูเจ้าอย่าตั๋วข้อย เจ้ารู้จักบ่ความจริง ข้อยขอร้องละ
อุ้ยยกมือไหว้เลยเหรอ
ดิน
ดิน
เราไม่ได้ชื่อดอกอ้อ
เราไม่ได้ชื่อดอกอ้อ
จริงๆแล้ว เราชื่อดุจดาว
ดุดดาว
เป็นลูกของเจ้าของโรงรับซื้อมันเอกชนที่นี่
ดุดดาว เป็นลูกเล่าของโรงรับจำนำ
เราหนีมา
หนีมา
เพราะเราไม่อยากแต่งงานกับคนที่เราไม่ได้รักอะดิน
ไม่อยากแต่งงานกับคนที่ไม่ได้รัก ก็เลยหนีมานอนบ้านอีดินเนี่ยเหรอ
แล้วผู้ชายคนที่ดินเห็นน่ะ
คือคู่มั่น
เขาก็คือคู่หมั้นของเราเอง
อ้าว อีนี่ อีดุดดาว
แต่การแต่งงานระหว่างเรากับเขาอ่ะมันเป็นแค่เรื่องของธุรกิจนะ
เออ
เราไม่ได้รักผู้ชายคนนั้นนะ
ก็ไม่ได้รักเรารักดินคนเดียว
เรารักดินคนเดียว
เฮีย
เรื่องระหว่างเราตอนนี้ มันแค่ความฝันเท่านั้นดอกอ้อ
มันแค่ความฝันเท่านั้นนะดอกอ้อมันไม่ได้เหมาะกันเลย
คันมื้อหนึ่ง
ถ้าวันหนึ่ง
ข้อยตื่นขึ้นจากความฝัน
ถ้าตื่นจากความฝัน
ข้อยก็ต้องยอมรับความเป็นจริงให้ได้ ก็ข้อยมันแค่คนพอกะเทิน
คนพอกะเทิน
มันบ่มีวาสนาหยังไป
ไม่ได้มีภาสนา
เหมาะสมกับเจ้าดอก
สีปิง
อ้ายมันคนพอกระเทินิกะโหลกกะลาบ่สมเจ้า
คนพ่อกระเท นกะโหลก โอ้ยเฮีย
สิเอาอีหยังไปสู่กับเขาอ้ายมันกระจอกเกิน ได้เบิ่งเจ้าบินเจิดอยู่เทิงฟ้า ไอ้คนอยู่ต่ำหันสาบ่เทิง
สิไปหยังเบิ่งเจ้า ออกเข้าไป มึงเอาดีๆ คือถ้าปล่อยหนังออกมาขนาดเนี้ย ก็ไม่แปลกใจนะว่าทำไมคนถึงอยากดูฟังเพลงอะ แล้วถ้าปล่อยหนังมาได้ล้านวิวอะ เพลงมันไป100 ล้านวิวอะ นี่เป็นวิธีการในการทำ content marketing เพื่อการตลาดที่โคตรดีเลยนะเว้ย เราไม่รู้ว่าอะไรปล่อยก่อนนะขอโทษหน่อยขออนุญาตนะ ขออนุญาตดู 9 มิถุนายน ส่วนเพลงคนพอกะเทินปล่อยวันที่ 13 9 10 11 12 13 4 วันแล้วก็ปล่อยเพลงว่ะ อ้ายมันคนพอกะเทินกะโหลกกะลาบ่สมเจ้า คือจะบอกว่า ฉลาดทำพูดตรงๆว่าฉลาดทำ ถ้าในมุมคนที่ทำรายการโทรทัศน์มาคนทำรายการวงการบันเทิงมาแล้วไม่เห็นงานอย่างเงี้ยฉลาดทำอย่างที่สองคือ ว่ะพอเวลาแม่งเป็นเรื่องที่ เขาเล่าแบบ โดยที่ นักแสดงอะทำให้เรารู้สึกได้อินขนาดเนี้ยถึงเวลาแล้วเราไม่ต้องไปใช้คน เป็นแบบเก่งๆหรือว่าไม่ต้องใช้ดาราแต่เราใช้มนุษย์ปกติซึ่งเราคิดว่าเขาน่าจะ cast นักแสดงเว้ยแต่ลองนึกถึงว่าถ้า cast นักแสดงมาเราได้นักแสดงที่เก่งขนาดเนี้ยโดยที่มันบ้านได้ขนาดเนี้ย วงการลูกทุ่งอินดี้มันทำไมเขาถึงทำอะไรได้กันได้เก่งอะไรขนาดนี้วะ ก็อยากจะชื่นชมอยู่นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือสิ่งที่ชอบที่สุดเลยสำหรับสิ่งนี้นั่นก็คืออย่างที่บอกแล้วว่าคำว่าลูกทุ่งอินดี้มันคือความเป็น บ้านๆอ่ะ มันคือความเป็นมนุษย์ อินดี้อ่ะลูกทุ่งอินดี้คือมนุษย์ มนุษย์มันกินแบบนี้มันนอนแบบนี้ มันรู้สึกแบบนี้มันโดนต่อยแบบนี้มันเจ็บแบบนี้มันกะโหลกกะลาแบบนี้ แล้วพอเวลามันทำมาแล้วมันรู้สึกได้ขนาดนั้นจริงๆอ่ะมันเลยแบบรู้สึกได้ว่าโอ้ไอ้เหี้ยคลิปแม่งออกมา work มาก มันก็เลยไม่แปลกใจเลยว่าทำไมถึงมีใครหลายคนถึงชอบ นะคะแล้วก็เพลงนี้ถึงไม่แปลกใจเลยว่าทำไมถึงได้100 ล้านวิวขนาดนี้ ขอบคุณจริงๆค่ะที่ตั้งใจทำ ขอบคุณจริงๆที่ รักในคนวิชาชีพนี้จนถึงขั้นลงทุนแล้วก็เล่าเรื่องได้ดีขนาดนี้ รอดูผลงานต่อๆไปนะคะของ Johnny Music พวกคุณเก่งมาก แล้วก็ดิฉันก็เริ่มรักคุณเม้กอภิสิทธิ์ขึ้นไป เรื่อยๆนะคะ อ้ายมันคนพอกะเทิน กะโหลกกะลา จริงๆ บ๊ายบาย see you เจอกันค่ะ